โรงเรียนบ้านกุดธาตุเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก มีเนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ 1 งาน 72 ตารางวา ตั้งอยู่ในเขตบริการองค์การบริหารส่วนตำบลกุดธาตุ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 230 คน เขตบริการของโรงเรียนที่รับนักเรียนเข้าเรียน ได้แก่ บ้านกุดธาตุหมู่ที่ 1 บ้านกุดธาตุหมู่ที่ 2 บ้านกุดธาตุน้อยหมู่ที่ 12 และชุมชนใกล้เคียง ประวัติสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกุดธาตุ เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลบ้านโคกแปด ก่อตั้งเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2483 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านกุดธาตุ ตำบลกุดธาตุ อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น จากงบประมาณจากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านกุดธาตุได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนในโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน ประจำกิ่งอำเภอหนองนาคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขต 5 ในปีการศึกษา 2546 ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ ปัญญาวัฒเนนเสยโย โรงเรียนใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ควบคู่กับคติพจน์ของโรงเรียนคือ ยิ้มงาม ถามไถ่ วินัยดี ICT เป็นเลิศ เชิดชูภูมิปัญญา เป็นคติพจน์ที่ทางโรงเรียนได้นำไปพัฒนาผู้เรียน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้มีวินัยในตนเอง มีความมั่นใจ เป็นผู้มีความรอบรู้และทักษะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถปฏิบัติบทบาทหน้าที่ของตนในฐานะพลเมืองที่ดีได้ สีประจำโรงเรียน สีเขียว สีเหลือง สีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ สีเหลือง หมายถึงความเจริญงอกงามทางปัญญา ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนปัจจุบัน ด้านอาคารสถานที่ มีห้องเรียนทั้งหมด 11 ห้องเรียน และห้องปฏิบัติการทั้งหมด 10 ห้อง ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศจำนวน 4 ห้อง ได้แก่ ห้องเรียนชั้นอนุบาล 2 ห้องเรียนชั้นอนุบาล 3 ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องสมุด โรงเรียนบ้านกุดธาตุใช้น้ำบาดาลจากพลังงานแสงอาทิตย์ และใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบ on grid มีการจัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัยต่อผู้เรียน ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านกุดธาตุจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก ส่งเสริมความสามารถโดยกิจกรรมชุมนุม จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ทั้งในและนอกห้องเรียน รวมทั้งสามารถใช้ได้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ควบคู่กับนวัตกรรมการแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้แบบยั่งยืน โดยกุดธาตุโมเดล